จะพวกมึงเดินตามมาเกินมีเวลา
สมุทรสาครบูรณะครับ คู่นี้ครับเป็นคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างนนทบุรีวิทยาลัยครับพบกับกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรตะคุณครับจากจังหวัดสมุทรสาครครับ มาอย่างนี้แล้วก็ เรียบร้อยครับ1
โอ้นนทบุรีวิทยาลัยดูดันเหลือเกินครับดูครับจังหวะเซต ภาษาอังกฤษว่าไงวะ FO อ่ะ แต่ผมว่ามันดูชัดเจนดีนะพี่ คนดู